สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอน มื้อนี้ก็พ้อๆกันคือเก่าพี่น้องกับช่องพ่อน้องวายุ มื้อนี้พ่อน้องวายุออกมาไถนาตกกล้าเฮือย่าเฮ้อเฮ้อแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องก็คือย่าน้องวายุ เพิ่นจูบน้ำเอาพี่น้องฝนมีตกจักเทื่อ จูบน้ำเอา ของก็ฝนตกก็มีตกจักเทื่อพี่น้อง ก็เลยจูบน้ำให้น้องเอาพี่น้อง นี่แหละพี่น้องจักสิได้จักเหือพี่น้อง เมื่อเช้านี่เป็นตกอยู่แต่บัดแล้วผัดว่าแดดออกคือเก่าพี่น้อง จักสิได้จักเหือแล้ว น้ำในน้องกับมันมีหลายพี่น้อง เอาไปเบิ่งจักจูบน้ำพี่น้อง เฮ็ดแบบ สายต่อออกมาพี่น้อง นั่นแหละน้ำน้องก็ได้ซ้ำนั่นแหละพี่น้องมีหลายดอก มันฝนเขาก็ตก จ้า
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ออกมา ไถนาตุกก้าเฮอแม่พี่น้อง ตก
จูบเอาพี่น้อง
ดูดน้ำเอาไม่ได้น้ำ สองเฮอนึงเนาะพี่น้องเอ้ย บัดนี้เปลี่ยนให้อ้ายจัดการบัดนี้ ไถ ตุกก้าพี่น้อง แต่ว่าดูดเอาพี่น้องเอ้ยน้ำไม่ได้ ฝนมีตกดูดเอาพี่น้อง ดูดมาแต่น้องน้ำน้องกันน้ำน้ำมีหลายแล้ว อันนี้ส่วน ผู้ขาดนาอยู่นี่ก็ ให้พอน้องวายุนี่แหละพี่น้อง สองตาหนึ่งเนาะ มีหลายน้ำมีหลายพี่น้องน้ำสิหมดก้อนกันเสียวหลายตากะ แถวนี้เขาเจ้าก็มีทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย ดูดเอา แต่มีดูดมีได้ ฝนก็ตกมีแหง ไปเบิ่งน้ำน้องว่าพี่น้องเอ้ยว่ามันยังน้อยยังหลายซ้ำเด้อ มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง น้ำน้องก็มีหลาย นี่เครื่องจักรพี่น้องดูดน้ำ นี่พี่น้องน้ำน้องก็มันมีหลาย พี่น้อยนึงดอก คันสิดูดตกหลายตาก็ยันน้ำหมดก่อนพี่น้อง น้ำมันมีหลาย เอาไว้ถ้าพ้นพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ คันพ้นมีตกก็สิไม่ได้ตกอีดอก ออกมานามื้อนี้มานามาตกก้าเฮือแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตามเบิ่งกันต่อพี่น้อง ขาดนาขาดนา นี่ก็น้ำมีทันโพเฮอซะพี่น้องเอ้ย แล้วไปแล้วเฮอหนึ่งพี่น้องขาดแล้วไปแล้วเฮอหนึ่งยังอีเฮอหนึ่งพี่น้อง เสร็จไปแล้วเฮอหนึ่ง ยังเฮอหนึ่ง บาดนี้ก็ ขาดแล้วก็ยังจะว่านแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วคือตัวนี้พี่น้อง เออต่อไป ตกสองเหือนั่นดอกพี่น้องเอ้ย น้ำก็หมดก่อน ให้แต่สองเหือ ตอนนี้ก็ สักพักพอแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วครับนี่ก็ สิหว่านแล้วบัดนี้สิหว่านก็ แม่นแม่หรือพ่อน้องว่าอยู่นี่แหละสิหว่าน สงสัยสิเป็น ผู้น้องวายุพี่น้องผู้สิหว่านกะ พ่อกับแม่น้องวายุหว่านมีเป็น ต้องพ่อหังพ่อน้องวายุนี่แหละหว่านพี่น้องเอ้ย จึงจะหว่านได้ เออที่สองกำลังจะแล้วพี่น้อง เออที่สองกำลังจะแล้วพี่น้อง ขาแล้วก็ยังจะหว่านเข้าวันนี้พี่น้อง อันนี้ผู้ห้องน้องวายุพี่น้อง ผู้น้องวายุ พอห้องพอน้องวายุนี่แหละพี่น้องเอ้ย ส่วนอันนี้ก็ อ้ายพอน้องวายุและลูกน้องวายุพี่น้อง ผู้ไทยผู้ขาดนาอยู่นี่ก็ เริ่มสิได้เวลาแล้วพี่น้อง ผู้น้องวายุกำลังไปเอาข้าวปูมาพี่น้อง เอาข้าวปูเตรียมสิมาว่านแล้วพี่น้องเอ้ย มืดพ้นกับพอปานนั่นพี่น้องมีตกแดดออยู่ตอนนี้ครับพี่น้อง เสร็จแล้วที่สองก็เสร็จแล้วพี่น้อง รอแต่ว่านเท่านั้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขั้นตอนต่อไป
โอ้มาได้เลย
หว่านก้าพี่น้อง ข้าวปูได้อยู่สองสอบ สอบละครึ่ง กระตานี่ก็ไว้ตักอันนี้โดยเฉพาะบ่
นี่รถชนพอ
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเจ้าขู่ไหมก็เฮอละขู่ในนี้
ข้าวปู
โอ้ย
แช่น้ำมันก็สิฟูพี่น้อง
มีที่ซอกอันเลย
ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้อง
ฮะ ก็ยังป้อมแท้
ข้าวปันหาว
ห้า
เข้าไปแล้วข้าวปันหาว
หอมเข้าเลยหอม โอ้มันก็คือข้าวห้าวนี่แล้ว อ้าวเป็นเม็ดหอม
แต่มันกับเม็ดมันยังคือข้าวหาว ตักใส่กระตาพี่น้องจังไปบ้าน ผู้น้องวายุจะบ้านพี่น้อง
แตะเลยเฮาเฮาล่ะ มีสั้นป่านเข้าอันอีน้อย เข้าปีแล้วว่าเข้าห้องเข้าอัน มาตะเวงเข้าเข้าไกลนอนสมบ่
หวานแล้วพี่น้องหวานแล้ว ตอนสุดท้ายวานแล้วก็แล้วพี่น้อง
สามตาไปเด้หมดน้ำ
มี
ว่านแล้วพี่น้อง ปูกับยาผมวาน เราว่าอย่าเอาอีหายหนึ่งพี่น้องว่าอย่าเอาเฮินอีเฮินหนึ่ง พอปะ เพราะว่าน้ำมันยังลายอยู่พี่น้อง ตะกี้ว่าอย่าเอาแต่ซองเฮอก็ได้ละอย่างน้ำอยู่ก็เลย ดูบต่อพี่น้องเอาอีเฮินหนึ่ง มัน เข้า เยอะโตเขาเลยนะ เฮอนี่พี่น้อง จูบต่อพี่น้อง
ต่ออยู่น้อง ยังมีกอพี่น้องตอนแรกว่ายันนั่งกอ คำนวณไปคำนวณมาพออยู่พี่น้อง
แดดพี่น้องเอ้ย ติดจักไปพี่น้อง น้ำเย็นหุ่น ได้แล้วพี่น้อง พี่ น้ำ
สมกันต่อพี่น้อง วานเสร็จไปแล้วละ ตามยัง ปูกับยาน้องวายุวานพี่น้อง บ้านนี้แล้วก็ ตะกี้ว่าด้านน้ำมีพอวันนี้ดูดเมยพี่น้อง ดูดเมย โอ้มันล่นแล้วพี่น้องมันล่นแล้วล่นออกข้างพี่น้อง เบิ่งกันต่อพี่น้องยาน้องวายุเพิ่นยังวานอยู่พี่น้องตอนนี้ก็ แล้วเข้าจากแนวสองตาลสองแนว
แล้วเข้าเฮา
อันนี้ยาน้องวายุพี่น้อง แม่ทั้งพ่อน้องวายุนี่นะพี่น้อง แดดก็แดดพี่น้องเลย ตัวนี้นะเสร็จไปแล้วพี่น้องวานเสร็จไปแล้ว ต้องผู้เคยว่านพี่น้องคันบ่เคยว่านก็ว่านไม่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันออกมามีงามพี่น้อง นี่มันห่างเนี่ยมันที่เกินไปมันห่างเกินไป ส่วนคลิปนี้ก็จบลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เฮามาเบิ่งมาชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแหงสุผู้สุคนพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดี